อาเซียนเขาพบที่ ภูฏานเขาพบที่อินโดนีเซีย แต่ไม่พบในประเทศไทย เขามาดูที่โรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัย ที่มาบเอื้องซึ่ง ท่านผู้ว่า กฟผ.ท่านใหม่ท่านบอกท่านจะยกทีมไปเรียนซ้ำ เพราะคราวที่แล้วที่ส่งมาเรียนสอบตกเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยจะไปเรียนซ้ำ ท่านผู้ว่าจะไปเอง เพราะว่ามีคนยืนยันว่า ถ้าจะดูเศรษฐกิจพอเพียงแบบสวยๆหรูๆไปดูได้ในส่วนราชการทั้งประเทศและบริษัทเอกชน รวมทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยมีคนมานินทาให้ผมฟังนะครับ ถ้าไม่มานินทาผมจะไม่มาดู เพราะมีคนนินทาเขาเลยมาดู เขาพบว่า เพียงชั่วโมงครึ่งที่เขาไปเดินดูไปคลุกคลีที่มาบเอื้องเขาพบว่าเนี่ยของแท้ แล้วเขาก็คุยกับลูกศิษย์เขาซึ่งเป็น นักศึกษากำลังทำวิทยานิพนธ์เรื่อง Spirit of Sufficiency Economy แล้วผมคิดว่า จิตวิญญาณของความพอเพียงเนี่ย ผมเนี่ยเริ่มมาพบที่นี่เริ่มมาพบที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่ไม่ได้มาพูดเอาใจนะ ไม่ได้มายอกันระยะเผาขน เพราะว่าเห็น ทำงานกันมาระยะหนึ่งเนี่ยก็เริ่มชัดเจนว่า เออเขาเริ่มศึกษาอยากรู้จริงๆว่าแท้จริงพระเจ้าอยู่หัวคิดอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ ทำไมพระเจ้าอยู่หัวจึงสร้างปรัชญานี้ขึ้นมาได้ครูบาอาจารย์ท่านเป็นใครหรือว่าท่านบรรลุธรรมเองโดยชอบโดยไม่มีใครเป็นครู เราพบว่าพระเจ้าอยู่หัวใช้เวลาเรียนตั้งแต่อายุสิบเก้าเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยโลซาน โลซานในมีสถาบันขึ้นมาหนึ่งสถาบันชื่อสถาบันทฤษฎีใหม่ ผู้ก่อตั้งนั้นชื่อศาสตราจารย์อูแลส มีงานวิจัยนะครับพบว่าพระเจ้าอยู่หัวไปลงทะเบียนเรียนกับศาสตราจารย์อูแลสซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ อาจารย์อูแลสนี่เชี่ยวชาญเรื่อง ลัทธิปรัชญาคอมมิวนิสต์ และเชี่ยวชาญเรื่อง ปรัชญาเสรีนิยม ซึ่งโลกมันเป็นสองขั้ว ศาสตราจารย์อูแลสนี่เชี่ยวชาญมากทั้งสองขั้ว อังกฤษอเมริกาญี่ปุ่นทั่วโลกที่เป็นกลุ่ม จี เจ็ด เป็นแม่งานเนี่ย ศาสตราจารย์อูแลสเข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่านักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รางวัลอีกหลายคนแต่เป็นครูของพระเจ้าอยู่หัวเรา ในขณะเดียวกันโลกสังคมนิยมหนึ่งซึ่งเกิดมาจากฝรั่งเศส แต่ไปสำเร็จในเยอรมันแบ่งเยอรมันเป็นครึ่งประเทศแล้วลามไปรัสเซียแตกเป็นสิบสี่ประเทศลามไปเกาหลีลามไปทั่วโลกโลกจึงแบ่งครึ่งกันตอนนี้ เขาคิดอะไร นี่แหละคือพระเจ้าหัวได้เรียนกับ ศาสตราจารย์อูแลสอย่างลึกซึ้งแล้วท่านก็มาเดินทางรอบประเทศไทยท่านพบว่าเมืองไทยกำลังหลงเดินตามทั้งสองค่ายนั้น เด็กรุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่เข้าป่ามากที่สุด จับอาวุธขึ้นสู้กับรัฐบาล เพื่อนเดียวกันนี่พวกหนึ่งเป็นทหารของรัฐบาลอีกพวกหนึ่งกลุ่มเดียวกันไปเป็นทหารป่ารบกันเองรุ่นพวกผมเนี่ยแหละฆ่ากันเองจากการปั่นหัวของนักปรัชญาสองขั้ว แต่เราก็รบกัน เจ้าหัวรู้เรื่องลึกซึ้งกว่าพวกผม แล้วก็พยายามบอกว่า ทั้งสองปรัชญานั้นมันไม่เหมาะกับบ้านเราเลย คุณจะก้าวข้ามประเทศรายได้ปานกลางไปเป็นประเทศรวยท่านบอกว่ารวยไปทำไม แต่ท่านไม่ได้ใช้คำนี้นี่ผมแปล เราจะเป็นนิกจะเป็น New Industrialized Country จะเป็นอุตสาหกรรมใหม่ต่อจาก ต่อจากประเทศ เกาหลี เกาหลีเป็นเสือตัวที่สี่เราจะต้องเป็นเสือตัวที่ห้าให้ได้ท่านก็สวนหมัดขึ้นมาแรงมากเลยว่าเป็นเสือนั้นไม่สำคัญสำคัญที่เรามีพอเพียง เรามีพอกินพอใช้ ทั้งประเทศเสียก่อน ย้ำนะครับ คนไทยต้องมีพอกินพออยู่ บางคำก็ใช้คำว่าพอกินพอใช้คุณไปอ่านสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวพูดดีๆจะพูดไม่ค่อยเหมือนกัน แล้วอย่าไปติดคำพูดอย่าไปติดตำราเหมือนกับที่มหาลัยบางแห่งหน่วยราชการบางแห่ง ติดตำราพระเจ้าอยู่หัว มีลูกศิษย์ผมบางคนนี่มีอำนาจตำแหน่งใหญ่โตมากเลยก็เริ่มติดตำราแล้วผิดจากที่กูพูดมึงผิด